Steak istiyor.
นายน้อยเนสจะกินอะไรคะลูก
สเต็ก
แต่หนูออกมาสามทุ่มแล้วลูกไม่มีอะไรให้กินแล้ว
หนูอยากกินสเต็ก
อ้าวตายละบาบาทำไงดีล่ะบาบา อะ ว้ามาสเต็กกูละเสือ
Steak kasaptan alalım.
เออ
Evde yaparız, olur mu öyle?
ไม่ได้มี
แล้วให้แม่ซื้อเนื้อไปทำเองได้ไหมล่ะคะลูก
ไม่เอาหนูอยากกินสเต็ก
ไม่เอา หนูอยากกินสเต็ก มานั่งดีๆลูกอ่ะเดี๋ยวให้บาบาดูก่อน มีร้านค้าเปล่า
แม่เล่นเจอถังเลยดิ
อืมฝนตกด้วยนะข้างนอกอืม
แม่ใช่กันนี้รุ่นเปียด
เปียด
แม่แต่คนนี้รุ่นอะไรล่ะ
รุ่นอะไรแม่มองไม่เห็นแล้วลูก
ก็จงมัน
เออ
กะ ลูกเจอเบน
พี่เลนออกมาทำอะไรคะลูก อ่ะ หนูออกมาทำอะไร
นอกอยาก
หนูก็อยากกินสเต็ก ทำไมลูกหนูไม่รู้นะว่าหนูจะกินอะไรเหรอคะลูกหืม แล้วหนูออกมาสามทุ่มแล้วฝนตกอย่างเงี้ยจะมีร้านไหนเปิดล่ะลูกฮะ
มันไม่มีร้านไหนเปิดแล้ว
ใช่
ประเทศ ประเทศอังกฤษร้านเปิด
Burası açık gibi. Bakacağız mı marketten bir şey?
อ่ะ นี่ มีละมีซุปเปอร์มาร์เก็ตเปิดอยู่ ไปไหมคะ
ซุปเปอร์มาร์เก็ตอันไหน
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันลูกปะ
ซุปเปอร์น้ำนี้ล่ะ
น้ำเลมอน
เลมอนหน้าเปรี้ยว
ใช่ค่ะ เปรี้ยว
เอาหมดแล้ว
อุ้ยน้องไอเนส <laughs> ปีนขึ้นไปข้างบนเลย ลงมา
แม่ตาหรือว่าตาแตก
หาเนื้อสเต็กละ
แม่นี่คืออะไร
อู้นี่ไงนมใช่ไหมลูกเออนมป้าป้าชิคลาทาสุเถอะ
Ama senin şey nerede? Ha, burada mıymış?
เออ
นมอยู่นี่นมช็อกโกแลต
นมช็อกโกแลตค่ะลูก โอเค <laughs> นี่ นะคะ
Muzlu falan istemiyorum herhalde.
อิสติเมีย
Çilek.
รอบนี้นะคะ แม่ออกมาซุปเปอร์ครั้งแรกเลยนะคะ ของราคาแพงมาก
บ๊ายบายกินหน้า
เน่ Neden gitmez Elen
แม่
ครับลูก อ่ะไปลูก
แล้วนี่คืออะไร
นายเนสออกมาแล้ว ลูกหนู มานี่ลูก ไปค่ะ อืม เค้กด้วยนะคะ
ไม่รอหนูเลยนะแม่
อ้าว แม่ขอโทษค่ะ หนูอยากกินอะไรลูก อยากกินเค้ก โอ้โห เค้ก
แม่แต่หนูอยากกินเป็นช็อกโกแลตอันเนี้ย
เค้กเป็นชิ้น ชิ้นละประมาณหกสิบถึงเจ็ดสิบบาทนะคะ
ไม่ก็ดูหน่อยเจ๊
เออ เนี่ย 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 ไม่เอา
เกี่ยวอะไร
เดี๋ยวตู้พัง
หนูอยากกิน
ตรงนี้เป็นผลไม้แห้งนะคะ ลูกฟิก ลูกฟิกหรือว่ามะเดื่อนะคะ อ้อย <laughs> ได้อะไรคะ ได้ของเล่นแล้วเหรอ <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็น
ไอ้ป๊อปคอร์น
อินทผลัมตากแห้งนะคะ
อันเนี้ย
ใช่ลูก ไหนป๊อปคอร์นเนี่ย
อันเนี้ย
พี่แดนบอกว่าอยากกินเอาไปให้ย่าทำไหมคะลูก เอาเปล่า
แม่แม่นึกว่าเขาไม่ได้ขายป๊อปคอร์นเลย
ใช่ค่ะ O bugün eğlen dedim ya, popcorn istiyor yiyeceğim. Oradan babaanne yapar. Tamam. นี่เดี๋ยวล้มลูกไม่ซนกัน ลูกหนูไอ้นั่น เจ็บเลยไหมลูก
เครื่องแหก
พี่เลนไม่เกน้องลูก ไปไปแน่แน่แน่พอแล้วลูก ไม่น่ารักลูกน่ะ น้องเจ็บ
ดูดูยัง
เดี๋ยวแม่ให้บาบากลับบ้านเลยนะ ดีๆลูก
ไก่
อ้าวไม่เอาเหรอคะ
เอา
เออเอา
แม่เมื่อกี้หนูเจอของเล่น
อ่ะพี่เลนเอา
แม่แต่อันนี้ก็เป็นของเล่นเหมือนกันนะ
ใช่ ลองให้แม่ฟังได้ไหม
เน็ตอันนี้ก็เป็นของเล่นเน็ตเน็ตเดี๋ยวโอเคอืม
ไม่เอาลูกไม่เอา
อันนี้หนูไม่เอาเมื่อกี้หนูเจอของเล่นฝั่งไหน
ฟังไหน ของเล่นอะไรอีกล่ะหนูได้แล้วนะคะลูก
อันนี้ของผู้หญิง
เออ ของผู้หญิง
ของผู้ชายหายากนี่ไงของ
ช็อกโกแลตน่ะ
มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์
เออ
อืมไอ้นี่เรือ
เนะคืออะไรลูก อ๋อ ที่กินกันใช่ป่ะ อร่อยใช่ไหมคะ ใครมาไว้แล้วเขาใส่ไว้ไข่คะลูก เอาไปกลับบ้าน
อ๋อแม่เขาใส่ไว้ให้คนซื้อเด้อ
ใช่ค่ะ
อ๋อเพราะว่านี้รสชาติเหมือนไข่เลย
อืม แล้วเราก็กลับบ้านกันแล้วนะคะ
โอ้ไก่เครื่องแม่
ครับลูก อ่ะไป เอาไปจ่ายตังค์คิดตังค์ลูกไป
โอ้เอาเครื่องมาเฮ้ยเอามาเครื่องไหน
เราอยู่ที่เมืองแดฟเฟรก บอกบาบาว่าจะกลับบ้านบาบาบอกว่ายังไม่กลับนะ ขับรถพาทัวร์รอบเมืองก่อน ตอนกลางคืนนะคะ
แม่แต่หนูอยากกินเค้ก
อ๋อ เอเนสพาสต้าอิสเตีย
<laughs>
เป็นไงล่ะ
แม่
น้องเอเนสอยากกินเค้ก
Buradan alsaydınız
Anne niye yapmadı pasta?
ฮะ
şeyde belki pastaneler kapalı da olur.
แม่ครับแต่ที่วางจานอยู่ไหน
ที่อะไรนะ
ที่วางจาน
วางจานในนี้ไม่มีค่ะลูกในรถไม่มี
แม่แต่หนูเห็นอันนี้แปลกๆมันคืออะไรก็ไม่รู้
โอเค ที่วางของลูก
แต่ไปเล่นเบื่อเดิน
พี่เล่นเบื่อเดิน เอเลนยูรู้มักอิสติเมีย
น้ำเพี้ยนอยู่ในรถ
ฮะ อ่านั้นพี่เลนอยู่ในรถ โอเคป่ะ น้องเนสเดินได้ใช่ไหมคะลูก
หนูอยากให้แม่อยู่
อ่า หนูอยากให้แม่อยู่ด้วย ถ้าลงแม่ก็ต้องไปกับน้องเอเนส เพราะน้องเอเนสเดินไว ถ้าพี่เลนไม่ลงพี่เลนก็ต้องอยู่กับบาบาเน่ โอเคไหม ร้านปิดหมดแล้ว สามทุ่มครึ่งแล้วนะคะ
แม่พี่เล่นอยาก
อ่ะ พี่เลนยังบ่นอยากกินสเต็กไม่เลิกเลย
หนูเลือกกินเค้ก
อ้าว น้องเนสอยากกินเค้ก เอาละสิ ปิดหมดแล้วอะลูก เอคอได้เข้าบาเจอ
เค้กอร่อยกว่า
เค้กอร่อยกว่าสเต็ก พี่เลน น้องบอกว่าเค้กอร่อยกว่าสเต็ก อ่ะ บาบาแวะร้านเค้กไปเลยนะ
แม่นี่คือร้านอะไรล่ะ
อ่ะ ไปดูซิ นี่นะคะ ร้านเค้กยังไม่ปิด ฝนยังตกไม่หยุดอยู่เลย เอควอลพาสตาเนส İyi akşamlar. อ่ะไปอ่ะไปดูสิ เอาไหนลูก
Hangisinden alalım?
นู่นเค้กอยู่นู่นลูก
Bunlardan mı?
เอาไหนคะ อู้ <laughs> อู้ อู้ อู้
Bak şu büyüğü alalım mı? Taze mi şu büyük? Ne kadar büyükler?
เค้กอันนี้นะ
yüz altmış. Küçükler?
กิน
Onlar kırk lira, bunlar yüz kırk lira. Tamam.
ไหนนะ
Bak istersen büyüğü alalım, istersen dört tane küçük alalım. Aynı küçük alalım.
Aynı değil. Büyük daha ucuz.
Yani dört tane küçük yüz altmış, bu da yüz altmış. Hangisini istiyorsun sen?
เอสเอาไหนลูก เอาอัน ใหญ่ใช่ไหมคะลูก
Ha, ondan mı istiyorsun? Çikolatalı istemiyor musun?
เอาอันไหน เอาสีอะไรลูก
สี่
สีแดง สีเรดเหรอคะลูก
O olsun.
เอออันนี้ไม่เอาเหรอคะลูกเนี่ย
Tabii ki.
นะ
เนี่ย
ไม่เอา
ไม่เอา อ่ะ โอเค
Olsun. O da tamamdır. Tamam.
อ่ะไปได้เค้กแล้วนะคะ ชอบไหม
แม่เขาบอกว่าทำไมมันไม่มีเค้กสีแดงเลยที่กันหนึ่ง
อ๋อ มันผสมไงคะลูก ผสมสีชมพูกับสีขาว
กระทงกับสีชมพูกับสีขาว
อืม นี่นะคะ น้องร้องอยากกินเค้กตอนสามทุ่ม <laughs> ตัวแสบ อะ ดีใจไหมคะได้กินเค้กละ ตัวจี๊ด ตัวจี๊ดของบ้าน ไม่ออกไปลูก ไม่ออกไปฝนตก
Olabilirse çocuklar seviyorlar öyle oynamayı.
<laughs> อ่ะดูซิพี่ให้อะไรมา ได้ยังลูก
แม่คะแม่คะ
ใส่ใจดีๆค่ะ
ถ้าลูกตัวเล็กมันก็เป็นเขาบอกว่าหลาย
อ่ะหนูตัวเล็กหนูก็จะเป็นคุชุกอดาม
Sağ ol. Teşekkür.
อ่ะได้แล้วค่ะ
ไม่ได้เค้กมาหนึ่งก้อน
เออ ขึ้นรถไม่เท่าไหร่น้องก็วาดตุ๊กตาให้แล้วนะคะ ซินจับ <laughs> บอกพี่เลนซิน้อยเนสได้อะไร ฮะ
ได้เค้ก
ได้เค้ก เค้กรสอะไรลูก สตรอเบอรี่
แม่หนูรู้จัก
อ้าวพี่เลนยังไม่เลิกสเต็กเลยลูก
หนู แม่หนูรู้จัก
ครับ
ตัว
Neye baktın oğlum?
แม่หนู รู้จักตัวอะไร
Ablam dönüyor şimdi.
ไม่รู้จักลูก
ทำไมหนูรู้จักรู้เก่งใช่ป่ะ
เก่งมากค่ะลูก
แม่หนูเจอมันโอ้โหต้องสินค้า
Bime girmiş oraya demek ki, değil mi?
เยอะมาก
ครับลูกเยอะมากเลยลูก
Evet.
นะครับคือแม่
บาบาไม่พากลับบ้านนะไอเนส
Parka getirdik ama oynamak yok.
เออ นี่สวนสนุกปิดแล้วลูก
Bakacağız sadece.
ให้ดูแค่นั้นนะลูก
ฮอนด้า
ไหน ใครร้องมาเล่นสวนสนุกคะลูก ฮะ
แม่หนูเจอฮอนด้า
เออ ใครร้องมาเล่นสนามเด็กเล่นเนี่ย สนามเด็กเล่นปิดเนี่ยค่ะลูก
ให้ดูต้นตก
ใช่ค่ะฝนตก
Yağmur yağmasaydı oynardınız ama
แม่
ครับลูก
yağmur yağdı bak, her yer ıslak oldu.
ถ้าตอน มืดแล้วไม่ฝนตกมันจะเปิดเลย
Yağmur yağmazsa gelirsiniz babası.
ใช่ค่ะลูก อืม
Yağmur yağmazsa geliriz sonra tekrar. Tamam mı bak?
เออ
เล่นเจอโลเวียส
เออ
Akşam da açıkmış.
อืม
ที่ไม่ใช่เขียว
อ่ะเดี๋ยวเราวันไหนฝนไม่ตกแล้วบาบาพามาเล่นนะ โอเคไหมคะลูก
แม่หนูจะเป็นโลเพียสคันใหญ่
เรามืดเลยใช่ค่ะ ตอนมืดก็เล่นได้
แม่หนู
Ya bakalım.
<laughs> น้องไม่ยอมกลับบ้านนะคะ น้องจะร้องไห้อยากกินสเต็กนะคะ เดี๋ยวดูนะบาบาจะพาไปกินร้านไหน
ว้าว
แล้วน้องจะกินไหม น้อง ซื้อกลับไปกินบ้าน โอเคป่ะ อยากกินตรงนี้ได้ไงล่ะคะลูก ดึกแล้ว เดี๋ยวเขาปิดแล้วเนี่ย เล็บได้ เล็บ ได้
Neden yani?
หนูอยากกินสเต็กไม่เลิกเลยลูก เอาไปดูไปดูลูก ไม่มีอะไรกิน เอาเอาดีๆ เดินดีๆค่ะ หมดแรงแล้วเหรอคะ
อยากกินสเต็ก ที่นี่เรากินที่บ้าน
แล้วหนูจะกินที่ไหนอะลูก
ที่นี่
กินที่นี่ อ่ะเดี๋ยวบอกว่าบากินที่นี่ไป
ที่นี่สวย
ที่นี่สวยดีค่ะลูก
Köfte, tavuk, Adana. Peki.
หนูกินอะไรลูก
Steak tarzı şey yok değil mi? Bir Adana var.
แม่นี่คือ
Tavuk şiş var.
ของกินหรือของปลอม
Adana var. Adana var. Adana acılı mı olur? Adana acılı, Urfa acısız.
แม่แม่ลองจับ
ครับ ไม่จับหรอกลูก นี่นะคะ ข้างล่างก็จะเป็นเนื้อเคบับนะคะ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นไก่ ไม่แน่ใจเมนูเหมือนกัน แต่ว่าน้องเลือกเป็นเนื้อข้างล่างนะคะ วันนี้บอกกับแม่ว่าไม่หิวอะไร ตกกลางคืนออกมาหาของกินกันเหรอลูก ฮะ อืม เลี้ยงได้ปะเนี่ย อืม
อยากนั่งกับแม่ตรงนี้
เดี๋ยว ได้ค่ะลูก เดี๋ยวถ้าสั่งมาแล้วไม่กินให้อยู่เฝ้าร้านเลยนะ รู้ไหม ใครสั่งมาแล้วไม่กินไม่ให้อยู่เฝ้าร้านเลยนะ โอเคปะ
อืม
นี่นะคะ
Baban da bakıyor, evet.
เด็กๆ เด็กๆอยากออกมาเข้าห้องน้ำนะคะ ต้องไปเข้าตรงฝั่งที่มีมัสยิดเลยนะคะ ไกลจากร้านอาหารประมาณห้าร้อยเมตรนะ เดี๋ยวเราก็จะพาเด็กๆไปทานอาหารกันก่อนนะคะ
ห้าร้อยเมตร ห้าร้อย
ใช่ค่ะลูกจับมือกันไว้ลูกไป
แม่ยอด ห้าร้อยเมตร
ใช่ค่ะ หิวยังคะ แม่ว่าหนูเดินจนอิ่มแล้วล่ะ ใช่ไหม กลับบ้านเลยเนาะ
ไม่เอา
อ่ะ
ยังหิว
เอาไปหิวแล้ว เออ เดิน เดินจนหิวแล้ว เอาไปลูกไป
หนูหิวแล้ว
โอเคค่ะ
แม่น่าเจออะไรแปลกๆไม่ไม่ได้กินตอน
แปลกๆ
ตอนกลางคืนไม่ได้กินข้าว
Buradan geçelim.
ตอนกลางคืนไม่ได้กินข้าว แต่พี่เดนล่อสปาเกตตี้ไปสองจานเลยนะคะ
ใช่
เออ ใช่แล้วยังจะหิวเหรอคะลูก
Enes gel.
มา บาบาร้องไห้ตัวอะไร
แปลว่าหนูออกมาแล้วหนูซื้อของเยอะมากเลยลูกฮะ ทั้งขนมทั้งเค้กแล้วก็ออกมากินข้าวอีกอะค่ะลูก
Hayır, araba geliyor.
เนสเนส
Bak.
เนส
Enes.
ไป
เดินตัด
เนื้อสเต็กที่มาแล้ว กินเป็นไหม
แม่นี่อะไรล่ะ
เนื้อไงลูก ขนมปัง อ่ะกิน เนื้อใช้ซ่อมลูกอ่ะ
Hmm,
โอ้โห
Kaşık yok. Bak,
แม่ทำไม ไม่มีส้มเลย
elim çok oldu.
แม่ แต่มือหนูหน่อย พอดีว่าตาเต็งมันเปื้อนมือ
สเต็กมันเปื้อนมืออ่ะ
ลูกขอกินหน่อย
โอเคค่ะ
Enes güzel bir yedirelim artık.
อู้
Bana şey soruyor.
อร่อยไหมคะ
Güzel mi?
อร่อย โอ้โห
Onu istiyormuş gerçekten ya.
อร่อยไหมคะ
Açalım abi. Şöyle aç.
โอ้โหอร่อย
Aç.
กินเลยลูกกินเยอะๆเออ แล้วเราก็จะลาคลิปนี้กันไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ